สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จากเกษตรเต็มร้อยนะครับของน้องหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้วิวัฒนาการของทุเรียนที่อยู่บนต้นนั้น พูดง่ายๆว่า กำลังอยู่ในช่วงของการแบ่ง สร้างแป้งขยายภู นะฮะ สำหรับวันนี้ที่มาเนี่ยเราได้นำอินทรีย์เคมีนะตาจากธนู สูตร638เพื่อที่จะมา แบ่งภู สร้างแป้งแบ่งภูขยายลูก
แต่ไม่ได้บอกขอ80ขอ100
ขอ100
หนูว่าจะไว้80แต่ว่าขอ100
นี่ครับ สีเขียวนวล นะฮะ จะเห็นว่าดอก ก็มีนะครับ ดอกก็มี นะลูกก็มีดอกก็มา แต่ต้นนี้ประมาณเท่าไรได้น้องนึง
ประมาณ80ค่ะ
ก็80เช่นกันนะพื้นที่นี่ก็คือ
80 70
อยู่ประมาณนั้น80ลูก70ลูก
นั่นคนที่เขาตัดเขาบอกนะ เขาบอกประมาณต้นเดือนพฤศจิกา
ต้นนี้ก็ไม่น้อยนะนี่
ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งเอาจริงที่ค่ะอย่างอยู่รอยว่า110วันนั้นนับดู
ครับ 110ใช่ไหม
ค่ะ ยังไม่ได้เอาจริงที่
นี่ขนาดยังไม่เอาจริงนะครับท่านผู้ชม ครับแล้วก็นี่ครับเป็นต้นที่ท้าพิสูจน์กัน นะที่บอกว่าขอไว้100แต่ ทางน้องหนึ่งก็
ตั้งใจว่าจะไว้80
ตั้งใจจะเอาแค่80นะครับ หนาแน่นฮะ ที่สำคัญสีเขียวนวล สวยงามครับ นี่ครับ อันนี้ไม่ใช่พวงมณีฮะแต่เป็นพวงหมอนครับ นี่ฮะ ดูความเขียว ของผล โอ้โหต้นนี้ก็ใบมาแน่นเลยครับใบหนาใบมัน นี่ฮะแต่งไว้ น้องนึ่งไอ้ริมแดนที่ติดกับไอ้ย่างวันนี้ปกติเลี้ยนมันจะไม่เคยช่วยใช่
ใช่ค่ะ
แล้วมันเคยให้หรูบนพื้นบางนี้
ปีที่แล้ว2-3 ปีติดกันโหลต้นละไม่เกิน5 โหล
จริงเหรอ
ค่ะ <laughs>
ถึงตอนนี้ติดแน่นเนอะ
ค่ะตอนนี้ก็ ปีนี้แหละเพิ่งปีนี้แหละที่ว่ามีเป็น ต้องเที่ยวอ๋อ
ต้องเคี่ยวอ๋อไอ้ยะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาจ๋าไม่เคยให้รู้
มันหายาก
ย่างนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ที่ไม้ไผ่ไม่เคยต้องตัดปีนี้ต้องตัดไม้ไผ่มาค้ำ
<laughs>
<laughs>
ไม่เคยใช้ไม้ไผ่นะฮะน้องหนึ่งบอกว่าไม่เคยใช้ไม้ไผ่ปีนี้ต้องใช้ไม้ไผ่ซะละ ก็ผมถือว่าตรงนี้ได้เพิ่มเข้ามานะจากที่ไม่เคยได้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับก็คือความเขียวความสดของหนาม
นี่
นะฮะ
ต้นเป็นท็อป ทุกต้นเลยค่ะอาจารย์ตั้งแต่ท้ายสวนยัน
อ๋อ
หน้าสวนเนี่ยมาหายกับทาร่าที่ฉีดล้างต้นล้างต้น
ครับ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย
ท็อปทุกต้นเลยค่ะตั้งแต่ อยู่ริมสวนยาง
อืม
แล้วก็มาใช้ทาร่า